สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำปลาทูบินสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีปลาทูสด วันนี้เราได้ปลาทูสดมานะคะ 1 กิโลกรัมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดึงเหงือกปลาทูออกนะคะ แล้วก็ดึงเอาไส้เขาออก เพื่อนๆก็ดึงแบบเบามือนะคะ เพราะท้องปลาเขาจะบางมาก ไม่งั้นท้องปลาเขาจะแตก ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ วันนี้ก็จะมีน้ำปลา ผงปรุงรส แป้งทอดกรอบ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามมัน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะนำปลาทูเนี่ยมาแล่กันก่อนเลยค่ะ เราก็จะมาแล่ปลาทูกันค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ เราอยากให้เนื้อปลาเนี่ยสุกมีความกรอบเราก็จะบั้งตรงนี้หน่อยนะคะ เนื้อ ตอนเวลาไปทอดเนี่ยเนื้อปลาก็จะได้สุก ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วเรามาทำส่วนที่เหลือให้หมดเลยค่ะ ปลาทูหลังจากที่เราแล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหมักด้วยเครื่องปรุง ก็จะมีน้ำปลาค่ะ น้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสค่ะ 1ช้อนชา เดี๋ยวเรา เคล้า ส่วนผสมให้เข้ากันกันค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวเวลาทอดเนี่ยจะได้ไม่กระเด็นค่ะ ใส่คลุก เคล้าด้วยแป้งนิดนึงค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย เราก็ไปเตรียมตั้งกระทะใส่น้ำมันทอดกันเลยค่ะ เราใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ วันนี้ทอดปลาเราจะใส่น้ำมันเยอะค่ะ นะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็เบาไฟเป็นไฟกลาง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปลาทูบินทานคู่กับน้ำปลาพริกมะนาวก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ